ครับ อันนี้ก็คือสถานที่สร้างสำนักปฏิบัติธรรม เขาสุนะโมนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นสถานที่ รองรับแขกผู้มีเกียรติหรือสายบุญที่จะมาร่วมบุญ ทางกำลังก่อสร้างตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่บนเขานะฮะที่ เชื่อมนะฮะ เนี่ยยังขาดทุนทรัพย์เยอะเลยนะเพราะการสร้างที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะใช้กำลังเงินกำลังอะไรเยอะนะฮะขนทางขนของข้าวของขนไปขนมา วิปาฐานะการเป็นปูนเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลำบาก นะฮะ มีค่าใช้จ่ายสูง นะครับมูลค่านี่ก็ตั้งประมาณ สิบห้า สิบแปดล้านนี่แหละครับเนี่ยนะ ที่ก็ตีไว้นะครับ เนี่ยเนี่ย นี่นะครับสร้าง กว้างฮะเนี่ยผู้ชมสุดหูสุดตาเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะสร้างอย่างนี้นะฮะ มันจะที่เทเนี่ยการต่อ footing ก็จะเทตามเนี่ยนะฮะ คานอะไรพวกนี้เทคานอย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหล่อมาเป็นแผ่นก็จะเรียบเดินสะดวกนะท่านผู้ชม นะผมพาผู้ชมมาดูนะครับการก่อสร้าง นะครับที่หารายได้จากวัตถุมงคล แต่ละชิ้นแต่ละอันจะเป็นตะกรุดจะเป็นเหรียญนะชนะชัยเหรียญ มงคลชัยนะครับแล้วก็เหรียญตะกรุด โทนตะกรุดลูกปืนสามกษัตริย์ ครับจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม